ซีโน่เลโอมาแล้วค่ะ
วันนี้น้องซีโน่กับน้องเลโอเขาจะไปจับปลาหาปลาไปกับนานา นั่งดีๆนะครับ
Okay.
นั่งดีๆไป เอาจับให้ได้หลายๆตัวนะ น้องๆครับวันนี้น้องเลโอกับน้องซีโน่ มาหาปลาเราไปดูซิว่า พี่ซีโน่กับน้องเลโอจะหาปลาได้กี่ตัวครับ เราต้องเตรียมตัวก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวยุงจะกัด นี่ น้องเลโอ ฉีดยาป้องกันยุงแล้วครับ พี่ซีโน่ด้วยฉีดให้พี่ซีโน่ด้วยนี่ทาเลย ขาด้วยครับ โอเคเดินตามน้าแซมไปเลยครับ อุ๊ยอะไรโดนอะไรไหนตัวอะไรฮะ ไหน หนังเทียม เราต้องหาที่นั่งก่อน นี่ เราก็ใช้วัสดุง่ายๆเลยใบตอง ใช้ใบตองทำเป็นที่นั่งเลย เอาเยอะๆเลยเหรอ ไม่ต้องถอดก็ได้ น้องเลโอ อ๋อน้องเลโอ แปลมาเพิ่มเหรอลูก
ต้องครับอยู่นี่ครับ
วิธีการจับปลาของน้าแซนนี่ ต้องโปรยลำลงไปล่อปลาให้ขึ้นมาก่อน
โอ้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ไปดูปลาซิน้องๆไปดูปลาสิโอ้ปลาขึ้นมาจริงๆด้วย ตัวเต็มเลย เห็นไหมนี่ โอ้ ปลาขึ้นมาแล้วปลาขึ้นมาแล้ว ปลาขึ้นมากินลำแล้วนะน้องๆ นะแสนเต็มตัว เออโอ้โห อุ้ย ได้กี่ตัวได้กี่ตัว อุ้ย เฮ้ยจระเข้หรือเปล่าเนี่ย มีจระเข้ไหม เฮ้ยแต่แสนดึงไหวไหมเนี่ย
น้ำแดงระวังได้ไหมอ่ะ
อุ้ยหนักด้วยหนักด้วย
โอ้ย
อุ้ย ไหนดูสิ โอ้โห
ปลา
เยอะมากอ่ะน้องๆ โหวันนี้
จับปลามาเลยจับปลามา
พี่ซีโน่กับน้องเลโอได้ปลาเป็นอาหารแล้วเป็นอาหารเย็นแล้ว โอ้ โหน้องๆดูครับ
โอ้
ได้เยอะมากเลย โอ้
เอาใส่ถุง
น้องเลโอจับเลยน้องเลโอจับใส่ถุง
ไอ้ปลาอะไรอ่ะ
ไหน
นั่นปลาสวะเอ้ยระวังเงี้ยวมันนะ
อุ้ย มันนุ่มมากเลย
ไหนตัวไหนตัวไหน
นี่
โอ้ อันนั้นปลาอะไรอะลูก
ปลาสวาย
ปลาสวาย
อันนี้ปลาตะเพียน อันนี้ปลาสวะอันนี้ปลาตะ
Okay.
ใส่เลย
เดี๋ยวให้นะแซนเอาออกก่อนเอาออกจากแหก่อน ไหนในดูในถุงก่อน นี่พี่ซิโน่จับมา
ตัว
พี่ซิโน่จับออกมา ไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อนไหนเลโอ ลุ้นดีลุ้นดีได้ตัวอะไร เฮ้ยตัวอะไรอ่ะน้องๆดูสิ น้องเลโอได้ตัวอะไรครับน้องๆลุ้นลุ้นลุ้นได้ไหมอ้าว
วางเทเลย
ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย ไหน
นี่ไง ใส่น้ำเพิ่มสิ เย้เย้โอ้โห
ไหนไหนไหน
โอ้ยตัวใหญ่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 ใส่เลย ใส่
อ่ะ
จับมานี่มันจับมา
นี่วิธีการจับปลา โอ้ ยอด โอ้ย
ได้สองตัวเลย
ไหนไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
จับได้เหรอ
มันกระโดดมันกระโดด
โอ้จับเก่งมาก
ซีโน่จับดีๆนะ อ่ะจับใส่ถังแล้ว โอ้ย ไหนไหนไหน
ตัวใหญ่นี่
โอ้ยปลามันดีดมันเด้งอ่ะ
เอาเลย แม่ยกเลย
ปลาเยอะมากอ่ะ เต็มเลยอ่ะ
โอ้ได้แหละ
โอ้
อุ้ยโอ้ตรงนี้รูด อุ้ยโอ้
นี่
โอ้จับมาโอ้
นี่ จับได้ไหม
โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน น้องๆดูครับโหเต็ม นี่
เฮ้ย
เต็มกระถางเลยตอนเนี้ย
ตัวมันว่าง
เยอะมาก
เดี๋ยว
ไหน โอ้โหเด็ดโชว์หน่อยโอ้โห ไหนโอ้โห
ท้องใหญ่มาก
น้องๆครับตอนนี้น้องเลโอก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ
อย่างแรกอันนี้อะไรครับเลโอ
เลโอครับ ไหนเลโอจะหมักใช้อะไรหมักปลาบ้างครับ
อันนั้นเรียกว่าอะไรครับ
อันไหนครับรสดีอันไหน อันนี้รสดีนะน้องๆ
ตักใส่ ครับผ แค่นั้นเลยพอ โอเค
แล้วต่อไปใส่อะไรครับ
ซีอิ๊ว
ไหนอันไหนซีอิ๊ว อันนี้ซีอิ๊ว
ยกไปเทนิดเดียวพอนะ
เทเลย
พอ โอเค
ซอสหอย
อันนี้ซอสอะไรครับ
ซอสหอย
ซอสหอย อ่ะตักเลยอันนี้สูตรของน้องเลโอเลยนะครับ
ยกได้เลยครับ เพิ่มนิดนึง
นี่ ปลาไหนปลามีกี่ตัว4ตัวนะครับ น้องเลโอ
โหเชฟน้อยเชฟน้อย
หมักปลา4 ตัว
Okay.
อ่ะแล้วใส่เลยครับ เปิดไงเปิดตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยนี่ไง
นี่มีรูแล้ว
มีรูแล้วอ่ะ
โรยให้ทั่วปลา
คนเลยครับ นี่ เห็นไหมน้องเลโอคนอยู่
น่ากิน
หอมไหม หอมน่ากินกินได้เลยเปล่า ยังนะครับน้องๆยังกินไม่ได้นะ ต้องเอาไปทำอะไรก่อนครับ
ไปย่าง
เอาไปย่างหรือว่าเอาไปทอดก็ได้ใช่ไหมครับใช่โอเค
Okay.
เตรียมตัวไปย่างกันเลยโอ้
เสร็จแล้วครับ
เอาไว้นี่นะครับ
โอเคไปย่างเลยครับ
ระวังระวัง
น้องๆครับเรามาลุ้นกันซิว่า พี่ซีโน่กับน้องเลโอจะย่างปลาไหม้ไหมครับ ไหม้ไหม ไม่ไหม้นะ
รอนะ
ถ้าไหม้ก็อดกินเลยวันนี้
วิไหม้แล้วตัวนี้ของใครเนี่ยไหม้เนี่ยกลับด้านสิเอาแล้วนั่งแป๊บเดียวเอง
ไหม้ยัง เอาปลาไหม้
กลับสิเราเร็วสีโน่แล้ว
ฮะ เอาปลาไหม้แล้วอดกินแล้ว
กลับด้าน
เอาพริกปลาเป็นไหมเอาพริกปลาไงนี่ดูน้องทำนี่โอ้โห นี่วิธีการพลิกปลาของน้องเลโอครับ
เออไม่เกี่ยวออก
ตัวนี้จะได้กินกันไหมเนี่ย ฮะ
พอแล้วไม่ต้องอย่าไปยากสิทำเบาๆมืออ่ะ
นี่ให้เด็กหญิงสอนนี่วิธีการพลิกปลาเห็นไหม นี่จับอย่างนี้นะ เป็นไง
พอแล้วครับ
มาให้น้องมาให้วาง
เหลืองสวยงามนะครับน้องๆเป็นไงบ้าง
วันนี้มันไฟแรง
เห็นไหมซีโน่น้องเลโอเอาขี้เถ้ามานะแซนโรยขี้เถ้าเพราะว่าอะไรครับ
ไฟมันแรง
ไม่ให้ไฟมันแรงถ้าไฟมันแรงแล้วปลาก็จะไหม้
โอ้มันยังไม่สุกโนโน เดี๋ยว เนี่ยเนื้อมันจะเละ
อย่ากดปลานะ
Okay.
เฮ้ยออกมาขี้เถ้าเข้าไอ้ควัน
เลโอซีโน่หลบก่อนลูก
มาอยู่เหนือลม
จะได้กินหิว
ฮะ
มาแล้วอ่ะหิวแล้ว
หิวแล้ว
มาแล้วนะ
ของไหนของน้องเลโอตัวไหน ไหนของน้องเลโอตัวไหนครับ อ่ะของน้องซีโน่ตัวไหน ตัวไหนครับเอาตัวนี้เอาตัวไหนตัวไหนกันแน่ตัวนี้ ของเลโอล่ะ
แล้วก็ตัวนี้
Okay.
ไอซีโน่หนึ่งตัวเปล่าคีบมา
ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็
อย่าบีบแรง
ย่าง จำด้วยนะว่าตัวไหนที่เราย่างอ่ะ แล้วตัวนั้นเราก็ต้องกินด้วยนะน้องๆ
Okay.
ตอนนี้ปลาก็เสร็จแล้วนะครับ พี่ซิโน่กับน้องเลโอได้2เมนูเลยเห็นไหม เลโออันนี้เมนูอะไรครับปลาอะไรครับ ปลาย่างละอันเนี้ย
ปลาปิ้ง
อันนี้ปลาทอดนะครับ อันนี้ปลาย่างครับ พี่ซิโน่เป็นไงบ้างครับ อันไหนอร่อย อันนี้ปลาทอดเหรอครับ ปลาทอด นี่มีน้ำจิ้มด้วยนะน้องๆนี่มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยอันนี้คุณตาทำนะครับ แล้วก็มีผักด้วยนะนี่ผักมีประโยชน์นะน้องๆ กินผักทุกวันร่างกายแข็งแรงนะครับ ขับถ่ายดีด้วยนะ
Okay.
นี่พี่ซิโน่กินผักนะครับ อร่อยมาก ไหนน้องเลโอ น้องเลโอชอบเมนูไหนครับ อ๋อชอบแจ่วเหรอโอ้โห น้องเลโอกินแจ่วได้ด้วย สวัสดีครับซีโน่เลโอ ซีโน่เลโอครับแย่แล้วไดโนเสาร์เราหายไปครับ
อะไรนะครับไดโนเสาร์ของน้องสองคนนี้หายไปเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าวันนี้นะครับเมื่อกี้ผมได้ยินว่าไดโนเสาร์หายไปแสดงว่าต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อ้าววันนี้ผมมีลูกทีมมาเยอะเลยครับนี่ครับ
โอ้โห
ไดโนเสาร์ได้ไหม
ได้ครับ
โอเค
Okay.
พี่ซีโน่กับพี่เลโอพร้อมไหมครับ
พร้อม
โอ้โห
โอ้โห ก็คือทีมนี้เขาพร้อมกันมากเลย
ใช่
อาวุธครบมือครับ
ครบมือ
ถามก่อนได้ไหมครับว่าไดโนเสาร์เป็นยังไงครับเราจะได้รู้
ใช่ไดโนเสาร์มีพันธุ์อะไรบ้างครับจำได้ไหมครับหรือว่ามีตัวสีอะไรบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
เลซี่เลซี่
มีสีอะไรบ้างครับ
เลซี่สีฟ้าแล้วก็สีดำ
สี อ๋อ
สีฟ้าแล้วก็สีดำ
Okay.
มีเยอะไหมอะกี่ตัวครับ
มีหลายตัวเลยครับ
โอ้แสดงว่าเยอะ
เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมไหมคะ
เด็กๆครับจับมือรวมพลังกันก่อนครับ เราจะไปตามล่าไดโนเสาร์นะครับ พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
ขอเสียงหน่อยครับ ไปเราไปกันเลยครับ มาเลยครับน้องๆ น้องเลโอเจอแล้วล่ะครับป้าเอกขอดูหน่อยครับใช่ไหมครับ
Okay.
เฮ้ยซีโน่ไดโนเสาร์ขยับเหมือนไดโนเสาร์จะบอกอะไรเลยคุณไดโนเสาร์ มีอะไรจะบอกพวกเราหรือเปล่าครับ
ได้เลย คำใบ้ต่อไปถ้าอยากได้คำใบ้ทุกคนต้องเต้นให้เราดูก่อนถ้าเต้นดีเราจะบอก
อุ้ย ไดโนเสาร์ให้เราเต้นทุกคนพร้อมไหมครับ ตั้งแถวเลยครับเตรียมตัวเต้นให้ไดโนเสาร์ดูนะ พร้อมกันหรือยังครับ เอาเริ่มได้เลยครับ คุณไดโนเสาร์พอใจหรือยังครับ
โอ้เต้นแบบนี้ข้าชอบมากเลยงั้นคำใบ้ต่อไปไดโนเสาร์ตัวต่อไปจะอยู่ที่ข้างทางมีต้นหญ้าขวางไว้อยู่ลองมองต่ำๆให้ดีแล้วจะเจอ
พี่ชิโน่น้องเลโอได้ยินคำใบ้หรือยังครับ
Okay.
งั้นเราไปตามหากันเลยนะ ไป
เขาบอกให้เราก้มต่ำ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 สิครับก้มต่ำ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 สิครับก้มต่ำ โอ้ลำบากนะถ้าจะคานอ่ะ โอ้นี่ไงเร็ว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  เร็ว
Okay.
น้องเลโอครับเจอแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ตัวอะไรครับ ไดโนเสาร์ เราเจอตู้ที่2แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
Okay.
วันนี้ซีโน่ชอบมากที่สุดเลยครับ
โอ้โหของโปรดเลยล่ะครับตัวเนี้ยเล่นทุกวันเลยใช่ไหม
น่าจะกินได้นะ
งั้นเก็บไว้ดีๆนะ
ไดโนเสาร์บอกข้าได้ไหมว่าตัวต่อไปอยู่ตรงไหน
ได้เลยแต่ก่อนที่ฉันจะบอกคำใบ้พวกนายให้พวกนายกระโดดตบคนละ5 ทีจะได้ดูว่าพวกนายมีความพร้อมที่จะไปหาตัวต่อไปหรือเปล่า
ซีโน่เลโอได้ยินคำใบ้หรือยังครับ
ได้แล้วค่ะ
งั้นทำเลยครับ
ห้าแล้ว
Okay.
เด็กๆครับครบแล้วใช่ไหมครับ งั้นเราลองถามไดโนเสาร์ซิคำใบ้ต่อไปคืออะไร
คุณไดโนเสาร์บอกคำใบ้เราหน่อยครับ
ได้เลยแต่ฝากเก็บไข่ของข้าไปด้วยนะอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ
Okay.
ฮะ ตัวนี้มันแอบไปวางไข่ไว้ที่ไหนเนี่ยพวกเราไปตามหากันเลยไหม
ไปเลย
เด็กๆครับ
ครับ
เราไปหาไข่ไดโนเสาร์ตามภารกิจที่เจ้าไดโนเสาร์บอกกันดีกว่า
Okay.
ใช้ระบาดนี่
น้องเลโอครับมีไหมครับ เจอยังครับ
ป้าซีโน่เจอแล้วครับว่าไฟไข่อยู่ตรงนี้
ไหนครับ อุ้ยใช่จริงๆด้วย ซีโน่เลโอครับ ลองเปิดดูซิว่าข้างในมีอะไรครับ
อ่ะเดินมาช่วยกันเปิดเร็ว
ฮะ
ฟักทอง
อุ้ยฟักทอง
ไหนลองเปิด อ้าวไม่มีอะไร
เอ้า แปลว่า
เอาไข่มา
ไข่มันฟักออกไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
เห็นเต็มเลยค่ะ
เลโอเจอตรงไหนครับ
ต้นน้ำ
ไหน เฮ้ยเขาฟักตัวมาอยู่ตรงนี้แล้วหรือเปล่าเจ้าตัวเนี้ยใช่ไหมครับ
ตัวอะไร
ไหนขอดูหน่อยครับน้องเลโอครับใช่ไหมครับ
Okay.
เราเจอตัวที่3กันแล้วใช่ไหมครับ ซีโน่เลโอครับเดี๋ยวเราไปหาตัวต่อไปกันเลยดีไหมครับ ไปเลยอยู่ตรงไหน ไหน เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยมือใครอะเฮ้ยไดโนเสาร์มันกัดมือใครมาเนี่ย เฮ้ยใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีเลือดด้วยเนี่ยกำลังสดๆเลยเนี่ย เฮ้ยไดโนเสาร์มันกัดมาหรือเปล่า เฮ้ยแขนใครอะซีโน่ครับนั่นมันแขนของใครครับ ไหน เฮ้ยใช่จริงด้วยเฮ้ยหนีแล้วหนีเด็กๆหนีแล้วแล้วเด็ก ซีโน่เลโอครับเมื่อกี้หนีอะไรกันมาครับ หน้ากากซีโน่เลโอครับเมื่อกี้ใครเป็นคนไปจับแขนเขามาครับ ใครครับ
ซีโน่เองครับ
ฮะ เขาต้องตามซีโน่มาแน่เลย ซีโน่ต้องเอาแขนไปคืนเขานะครับ
งั้นเดี๋ยวซีโน่จะเอาแขนไปคืนเขาก่อนนะ
โอเคครับเอาไปคืนเขาเลยครับเขาจะได้ไม่ตามเรามาครับ อุ้ย
ลาบูลาบู
เขาใส่แขนแล้วเห็นไหม อุ้ยเขาไปหรือยังอุ้ยเขาไปแล้ว ซีโน่เลโอครับแปลว่าภารกิจของเราสำเร็จแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องซีโน่น้องเลโอเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องซีโน่เลโอ YouTube นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ